ทุกท่าน สามเณรชื่อสามเณรภวิภาคนิธิโรจนวัฒน์ชื่อเล่นชื่อสามเณรวินเนอร์อายุสิบปี
สามเณรชื่อสามเณรวชิระธาบุตรชื่อเล่นชื่อสามเณรโอพินอายุสิบปี พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าขุมทรัพย์ก็คือบุญ ย่อมให้ผลที่น่าปรารถนา ทั้งที่เป็น มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติ
หลวงพ่อเคยให้โอวาทไว้ว่า เราเกิดมาเพราะมีบุญเพราะมีลมหายใจ
บุญเราใช้ตลอดเวลาใช้ไปก็หมดไป ถ้าไม่สร้างบุญใหม่ หมดบุญก็หมดลมแปลว่า หมดสิทธิ์ในการสั่งสมบุญ
ชีวิตหลังความตาย ไม่สามารถทำมาหากินเหมือนในเมืองมนุษย์ได้ ไม่สามารถใช้เงินใช้ทองใช้ได้แค่บุญและบาป บาปใช้ในอบาย บุญใช้ในสวรรค์และนิพพาน
คุณโยมทั้งหลายได้ปรารภเหตุอันดีงาม ตั้งใจมาถวายภัตตาหารอันปราณีต แด่พระภิกษุสามเณรหมู่ใหญ่ อันเป็นเหตุนำความสุขมาให้ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า
ด้วยบุญนี้จะทำให้คุณโยมพรั่งพร้อมไปด้วย มนุษย์สมบัติทิพยสมบัติ และนิพพานสมบัติ ที่ป่วยก็จะหาย ที่ปรารถนาอะไรไว้ก็จะสำเร็จ
พระอาจารย์พระพี่เลี้ยงและสามเณรณที่นี้ทุกรูปก็ขออนุโมทนาบุญอย่างยิ่งขอให้คุณโยมและคณะกัลยาณมิตรทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุขัยยืนยาวให้ได้เข้าถึงธรรมะที่ละเอียดยิ่งยิ่งขึ้นไปให้ได้มีสมบัติเป็นอนันตะมากมายมหาศาลตลอดไปให้ได้ตามติดติดตามมหาปูชนียาจารย์ไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ ตั้งใจกรวดน้ำและรับพรนะครับ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะละโสยถามณิโชติ ระโสยถา
สัพพีติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสเนจังพุทธปัจจายโนจัตตารโอธรรมวาทันติอายุวันโนสุขัง พลัง ขอให้คุณโยม มีแต่ความสุขกายสุขใจ เจริญพร